ในช่วงเย็นของวัน และเวลาเดิม ผมรู้สึกได้ทันทีว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังรอผมอยู่ และตัวผมเองก็ไม่อยากให้เขาต้องรอนาน และทุกๆครั้งหลังเลิกเรียน เขาจะหิวอยู่เสมอ ผมเองจะแวะซื้อของที่เขาชอบ เตรียมไว้รอเขาอยู่เช่นกัน
นะครับที่ทางโรงเรียนเราจัดมาให้นะครับเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะครับในการ
ในช่วงเวลาที่เขาเดินออกจากห้องเรียนนั้น และได้มองเห็นตัวผมยืนรอเขาอยู่ เหมือนในแววตาของเขาอยากจะบอกผมว่า ผมคือคนที่เขารอมานานทั้งวัน และได้สิ้นสุดการรอคอยของวันนี้แล้ว